สวัสดีฮะ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม DLS สองพันยี่สิบสอง นะครับผมหรือว่า Dream League Soccer สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับผมนักเตะที่ผมจะสุ่มนะครับผมก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนะราคา สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับผมลดราคามาจาก สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญนะครับผมผมว่านักเตะที่จะออกเนี่ยนะครับอาจจะเป็นนักเตะซ้ำนะครับผมที่ผมเคยสุ่มไปในคลิปเก่าๆหรือเปล่านะครับผมเออพูดถึงคลิปเก่าๆนะครับผมใครสนใจนะครับผมอยากจะดูคลิปเก่าๆนะครับผมที่ผมได้ทำการสุ่มนักเตะนะครับผมเพิ่มไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดไปที่ตัว i นะครับผมในคลิปนี้หรือว่าจะกดไปใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมผมเพิ่มไว้แล้วนะ ผมว่าราคาประมาณนี้นะครับผมมีโอกาสได้มูฮัมเหม็ดซาลาห์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมกลับมาลงคลิป Dream League Soccer แล้วนะครับผมนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป Dream League Soccer เลยนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะลงเกม Dream League Soccer ด้วยนะครับผมแล้วก็เกมฟุตบอลต่างๆนะครับผมแล้วก็ควบคู่กับการลงคลิปแนว เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมเออมาเราพูดมากเกินไปแล้วเราพูดนอกเรื่องกันไปแล้วไปกดเลย ผมว่ามูฮัมเหม็ดซาร่าแน่เลยว่ะราคาประมาณเนี้ยถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะนี่ไงผมว่าแล้วมูฮัมเหม็ดซาร่านะครับผม stat อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับผม speed อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับผมค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ราคา สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับผมผมเคยสุ่มไปแล้วนะผมว่าผมจำราคาได้เนี่ยมันมูฮัมเหม็ดซาร่าและเป็นมูฮัมเหม็ดซาร่าจริงๆนะน่าจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับผมที่ผมเคย สุ่มไว้แต่ผมจำไม่ได้นะว่าเป็น อี พี ไหนนะครับผมลองไปดูกันได้